สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันอังคารที่สามตุลาคมพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับใกล้เที่ยงนะครับ วันนี้ก็อยากจะพาทุกท่านมาติดตาม แฮชแท็ก เวียงป่าเป้าบ่เอาเผด็จการครับ เป็นการชุมนุม เรียกร้องประชาธิปไตย ของนักเรียน อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ เป็นอำเภอเล็กๆนะครับ อยู่ด้านใต้ของจังหวัดเชียงรายติดกับ อำเภอดอยสะเก็ดของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ห่างจากเชียงใหม่สักประมาณ แปดสิบ ถึงเก้าสิบ กิโลแล้วก็อยู่ห่างจากเชียงรายก็ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลนะครับเป็นระหว่างทางครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า มีถึงแม้จะอยู่ไกลขนาดนั้นนะครับ การเรียกร้องประชาธิปไตย ก็มีเกิดขึ้นและสิ่งที่สำคัญที่ผมตั้งเป็นข้อสังเกตก็คือว่าการเรียกร้องประชาธิปไตย ให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาลาออกเนี่ยไม่ได้อยู่ใน ในอำเภอเมืองนะครับแต่ลงไปในระดับ รายอำเภอแล้วซึ่งวันก่อนก็มีที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรครับ เรามาดูนะครับว่าที่เวียงป่าเป้าเขาจะชุมนุมอย่างไรเห็นบอกชุมนุมไม่ได้ไปชุมนุมกันในป่าช้าครับ มาติดตามกันเลยครับ ครับจริงๆข่าวที่คณะ เวียงป่าเป้าบ่เอาเผด็จการเนี่ยที่ ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยต้องให้เครดิตกับ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับเมื่อสิบห้าชั่วโมงที่แล้ว เขาบอกงี้ครับบอกว่าที่จังหวัดเชียงรายวันนี้มีกิจกรรม เวียงป่าเป้าบ่เอาเผด็จการเดิมจะจัดในตลาดสดแต่เจ้าหน้าที่นำบันทึกประจำวันที่ระบุว่าเจ้าของตลาดไม่ให้จัดแสดง จน นักเรียนต้องย้ายไปจัดในป่าช้าแทนนะครับ และมีรายงาน ว่านักเรียนสองคนถูกตำรวจไปพบผู้ปกครองทำให้นักเรียนรายหนึ่งถูกทางบ้านห้ามไม่ให้มาร่วมกิจกรรมครับ ราษฎรเขาใช้ keyword ว่าราษฎรเวียงป่าเป้านะครับ นี่ครับเป็นรูปรัฐเผด็จการรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ โอ้โหนี่ตำรวจ นี่ครับไม่น่าเชื่อนะ มาจัดในป่าช้าเลยครับโอ้โหพระเจ้า จัดในป่าช้าเลยครับนะเราลงไปในระดับรูปหน่อยนะครับ ไม่เอาเผด็จการนะจ๊ะออกเถอะ ขี้ข้าเผด็จการอยู่คุกคามประชาชน นี่ครับ ขอเลือกตั้งได้ไหมอันนี้ผมว่าเป็น มัธยมอ่ะไม่มัธยมต้นก็มัธยมปลายเนี่ย ก็คงไปด้วยกันนะครับเขาบอกบอกว่า ผมยอมรับยอมจริงๆกับเด็กนักเรียนเยาวชนไทยเวียงป่าเป้าบ่เผด็จการไม่ให้ถูกกดดัน จากตำรวจทุกวิถีทางเพราะเดิมจัดในตลาดสดต้องมาย้ายที่ป่าช้าแทนเห็นภาพเหล่านี้ คงจะไม่มีคำถามจากฝ่ายที่ยังคาใจว่าเด็กนักเรียนออกมาชุมนุมถูกชักจูงหรือชักนำมาครับ นี่ครับมาดูตรงนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เอาตรงไหนก่อนดีอ่ะเอาวิดีโอก่อนแล้วกันนะครับ บอกลุงบิวที่เคยขายข้าวมันไก่บอกว่าภูมิใจกับอุดมการณ์แรงกล้าของลูกหลาน ที่บ้านเกิดโดนกดดันจนต้องชุมนุมในป่าช้าเวียงป่าเป้าบ่เอาเผด็จการม็อบสองพฤศจิกา ขนลุก เพลงมัชวปค ท่อนสุดท้ายดังขึ้นในหัวเลย สามัคคีคือคุณอบอุ่นมั่นจับมือเสริมสร้างทาง สดใสถึงพร้อมเกียรติยศปรากฏไกลฝากชื่อไว้ เวียงป่าเป้าวิทยาคมอ๋อวปคเวียงป่าเป้าวิทยาคม เป็นอำเภอสุดท้ายครับขออู้เป็นภาษาเมืองหน่อยนะเป็นอำเภอ ไม่ได้อำเภอสุดอำเภอใต้สุดของจังหวัด เจียงไฮ้เนาะแล้วก็ ทางตะวันออกติดกับวังเหนือ ติดกับวังเหนือนะครับมีติดกับวังเหนือด้วย ของจังหวัดลำปางครับลองฟังหน่อย
แกล้งจาก เจ้าหน้าที่ สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากคณะราษฎรเวียงป่าเป้านะครับ ซึ่งตอนนี้พวกเราต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่า พวกเราได้เปลี่ยนสถานที่การจัดม็อบนะครับ เนื่องจากว่าถูก คณะรักษาความสงบหรือว่าหน่วยรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เนี่ยบังคับมาให้เปลี่ยนสถานที่นะครับ โดยเจ้าหน้าที่รัฐ บางกลุ่มเนี่ยได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนว่าจะไม่ให้พวกเราจัดที่สถานที่ เดิมสถานที่เดิมของพวกเราคือตลาดสดแม่ขจารนะครับ ซึ่งที่ตรงนั้นพวกเราได้ทำการประสานไปกับ ผู้ที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าเจ้าของสถานที่ที่เฝ้าตรงนั้น แต่เนื่องจากว่าถูกตำรวจเนี่ยลงพื้นที่นะครับ เก็บข้อมูล และแจ้งต่อเจ้าของพื้นที่ทำให้เจ้าของพื้นที่เนี่ยถูกบีบบังคับไม่ให้พวกเราเนี่ยเข้าไปใช้สถานที่ตรงนั้น พวกเราเลยจำเป็นต้องขอเปลี่ยนสถานที่ เนื่องจากว่าพวกเรานั้นถูก กลั่นแกล้งจากเจ้าหน้าที่รัฐ พวกเรานั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกนอกจากเปลี่ยนสถานที่นะครับ ถ้าหากว่าทุกคน ยังอยากจะมาสถานที่แห่งนี้ในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาก่อนประมาณ พวกเราจะแจ้งข้อมูลไปอีกทีนะครับ ทั้งนี้พวกเราขอออกแถลงการว่า พวกเราจะไม่หยุดจัดม็อบ ถ้าหากว่าในวันนี้พวกเราจะไม่ได้จัดม็อบกันขึ้นมาจริงๆ พวกเราจะแสดงผลงานอาร์ตที่พวกเราได้ทำไว้ และแน่นอนว่าการจัดม็อบของพวกเราในครั้งต่อไป พวกเราจะทำให้มันถูกต้อง มีหนังสือเอกสารทุกอย่างพร้อมสถานที่ ถ้าทุกคนยังเชื่อมั่นในประชาธิปไตย ไม่ว่าอุปสรรคไหนจะผ่านเข้ามา เราก็จะผ่านมันไปด้วยกันครับ ประชาธิปไตยจงเจริญ
โอ้โหแน่นอนมาก แน่นอนมากครับ ขออนุญาตรีทวีตเลยนะ สุดยอดบักกล้วยเตศเลยน้อง นี่ครับ สุดยอดบักกล้วยเตศขออภัยครับแป๊บ ยอดยอดเยี่ยมมาก บอกกล้วยเตศนี่ก็คือ มะละกอเนาะ เก่งมากน้องๆเวียงป่าเป้านะครับ โอ้โห นี่ครับ สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ศักดิยาจงพิราชชาราชจงเจริญ นี่ครับ โอ้โห Talking Thailand ขอภาพหน่อยนะครับ นี่มันสุดๆไปเลยนะ สุดๆไปเลยครับ ชุมนุมในป่าช้าไปเลย ต้องมาชุมนุมในป่าช้าครับ อำเภอเล็กๆแต่ใจใหญ่เด็กนักเรียนเวียงป่าเป้าเชียงรายไม่ยอมแพ้หลังโดนกดดันสั่งห้ามชุมต้องมาหลบชุมนุมในป่าช้า เอาใจจากชีพธรรมไปเลยครับ โอ้โห ทุกคนบอกยอมใจครับ นักเรียน เวียงป่าเป้าโดนกดดันสั่งห้ามหลบมาชุมนุมในป่าช้าครับ โอ้โห มันสุดๆไปเลยอ่ะ มันไม่รู้จะใช้คำพูดไหนดีนะครับ ชุมนุมในป่าช้าเลย แน่นอนมาก โอ้โห แล้วก็อันนี้ก็เอารูป รัฐธรรมนูญไปแปะที่ ที่เมนไปเลย โอ้โห ยอมใจจริงๆนะ นี่ก็น่าจะใช้ Twitter จากตรงนั้นเลยครับ แสดงจุดยืนถึงจะเป็น ชุม ชุมเล็กๆ แต่ก็ทำใหญ่เหมือนเมืองใหญ่ครับ โอ้โห นี่สุดยอดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น สุดยอด สุดยอดที่สุดเลยนะ วันนี้ขอได้ นี่ครับมาจากตรงนี้ก่อนเลยเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็ตลาดสดแม่ขจาน แสดงว่าออกออกไปนิดหนึ่งนะครับ แม่ขจานก็ คือถ้าใครเคยเดินทางอ่ะ จากเชียงใหม่ ไปผ่านอำเภอดอยสะเก็ดเวลาลงดอยนางแก้วปุ๊บเนี่ย ก็จะถึงแม่ขจานเลยครับ จากแม่ขจานเนี่ยก็จะจะมีแยกเลี้ยวขวาก็จะไปจังหวัดพะเยาได้ก็จะผ่านอำเภอ วังเหนือแล้วก็เข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ราษฎรลำพันธ์ ทวีตเมื่อวานผู้มีใจรักประชาธิปไตยทุกท่านรวมพลังแสดง Protest for Tomorrow สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาที่ตลาดสดแม่ขจานฝั่งเก่า นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ สุดยอดแต๊ๆเลย สุดยอดแต๊ๆในฐานะเป็นคนเมืองด้วยกันเนาะ โอ้โห ภาพนี้ดีครับ สุดยอดเลยครับ ภาพที่น้องๆไปแสดงออกทางการเมืองในป่าช้าขับไล่ ประยุทธ์ในป่าช้าครับ โอ้โห พระเจ้า สุดยอดแต๊ๆเลยครับ อู้ถึงนะ โอ้ผมขอเซฟเป็นที่ระลึกหน่อยครับแล้วก็มีการเอาภาพ พลเอกประยุทธ์วางกับพื้นข้างล่างนะครับ นี่คิงโพดำ เป็นอาร์ติสต์ด้วยนะเป็นศิลปะทางการเมืองครับโอ้โห ภาพนี้สุดยอดมากฮาบอกเอาคิงบาตูนี่เขียนตั้งรูปนี้นะ ฮาบอกเอาคิงบาตู นี่น่าจะเป็นนักเรียน มัธยมนะครับนี่มัธเรียนมัธยมเลยนะครับ ขึ้นชื่อว่าวิทยาคมทั้งหลายเนี่ยก็จะ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะครับเวียงป่าเป้าวิทยาคมนะครับ โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมาก โอ้โหดูภาพนี้ครับเพิ่มเติมครับนี่ อันนี้ขอคือ เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยนะครับ ชุมนุมทางการเมืองในป่าช้า สุดยอดมากดูกี่คนนี่ นี่ลูกหลานเฮา ละอ่อนบ้องแบ้วนะแต่จิตใจ เขารู้จักสิทธิพลเมือง Citizenship ประชาธิปไตยครับโอ้โห ประชุมในป่าช้าเลย ที่เดียวในประเทศไทยครับขอบอก สุดๆแต๊ๆเลย อันนี้ นี่เห็นภาพนะครับ หลังจากโดนกดดันถูกสั่งห้ามสารพัดราษฎรเวียงป่าเป้าย้ายมาชุมนุมในป่าช้าซะเลย แต่กันนั้นตำรวจก็ยังตามมาคุกคามถามที่อยู่เด็กๆนี่นับถือน้องๆมากบ่ท้อถอยยอมเผชิญความเสี่ยงเพื่ออนาคตที่ดีของตัวเก่า โอ้โหถ้ามีไลฟ์สดนะผมบหันมีไลฟ์สดเนาะ นี่ครับโอ้โห มันเกินขีดจำกัดไปแล้วอ่ะ อ๋อเป็นข่าวด้วยครับ ยอมใจ นักเรียนเวียงป่าเป้าโดนกดดันสั่งห้ามหลบมาชุมนุมในป่าช้าแต่ตำรวจยังบุกถามที่อยู่เด็กครับ ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขต้องต้องสอบหน่อยนะ ขนาดนั้นกันเลยเหรอ นี่ครับ นี่ครับ อ๋อดูหน่อยครับผู้ใช้ Facebook คนนี้ชื่อ รจเรศวัฒนพานิชคือผู้ร่วมก่อตั้งร้านหนังสือ The Book Republic เป็นผู้ร่วมก่อตั้งโครงการตื่นรู้สื่อส่งเสริมประชาธิปไตย The Cafe Democracy ซึ่งเป็นองค์กรที่อุทิศเพื่อการตื่นตัวทางการเมือง ความเข้มแข็งของพลเมือง และส่งเสริม การแลกเปลี่ยนความคิดอย่างเสรีนอกจากนี้เป็นผู้ที่รับรางวัลจากกระทรวงต่างประเทศสหรัฐได้รับรางวัล International Woman of Courage หรือรางวัลผู้หญิงกล้าหาญเมื่อหลายปีก่อนนะครับโอ้โหสุดยอด สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยครับงานนี้ โอเคอ่ะนี่เราค่อยๆไล่ ขึ้นไปดูนะฮะมาดูแบบล่าสุด ล่าสุดก็ได้เห็นตรงนี้นะครับ คลิปนี้เราก็ดูไปแล้วเนาะ มาแต่ติดอันดับติดอันดับแล้วแบบ หมดแล้วครับ มีวิดีโอไหม วิดีโอมีอันหนึ่งนะครับ ก็สุดยอดมากๆแล้วครับ ก็ขอบคุณ ทุกความเห็นจาก Twitter นะครับ ทุกทวีต ขอนับถือหัวใจน้องๆ นักเรียนโรงเรียน เวียงป่าเป้าวิทยาคม แห่งอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงไฮ้ครับ นี่เป็น อีกหนึ่งอำเภอทางภาคเหนือเล็กๆนะครับ อำเภอเล็กๆจริงๆนะครับ ก็เรียกร้องประชาธิปไตย คำว่ายอมใจนี่ถูกต้องที่สุดแล้วครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ บันทึกไว้ ยี่สิบสอง เที่ยง ยี่สิบสอง นาทีนะครับ อังคารที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ